อืม อ่ะ ต่อมาก็มาต่อจากเมื่อวานแล้วกัน ตอนนี้ก็เช้าแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดนึง เมื่อวานเล็บมันยาว วันนี้ก็ตัดเล็บ นะ มันจะได้ดูเรียบร้อยสุภาพหน่อยตอนเขียน ปกติจะเขียนแบบเล็บยาว อันนี้อุตส่าห์ทุ่มทุนตัดเล็บนะเนี่ย เสียดายมาก อุตส่าห์สะสม ไว้เป็นเวลานาน เมื่อวานก็ เมื่อวานหรือ อืม เมื่อวาน เมื่อวานปริ้นได้แค่ข้อแปดเอง เครื่องปริ้นมันก็เจ๊ง ก็เลยต้องมาเขียนข้อเก้ากับข้อสิบใหม่ในวันรุ่งขึ้น ก็น่าจะอ่านออกนะ อ่านไม่ออกเดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ได้ ข้อเก้า อ่ะ จงเปลี่ยนปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซน รบ รบก็คือลูกบาศก์ หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร ให้เป็น รบเมตร หรือลูกบาศก์เมตรกับ ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็ ลูกบาศก์มิลลิเมตร โอเค ขั้นแรกเลย สิ่งที่เขาให้มา เราต้อง แปลงก่อน จากเซนติเมตร แปลงให้มันกลายเป็นสิบยกกำลัง เซนติคือสิบยกกำลัง ลบสอง ก็ตัวเดิมของเราก็คือ เราจะเปลี่ยนให้เป็นเมตร เมตรก่อนแล้วกัน เปลี่ยนเป็นเมตร ก็เอา ไอ้หนึ่งลูกบาศก์เนี่ย คูณกับไอ้ตัวที่เราเปลี่ยนจากเซนติใช่ป่ะ เซนติคือสิบยกกำลังลบสอง ก็คูณกับสิบยกกำลังลบสองเข้าไป ก็จะเหลือหน่วยเมตร อืม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ตอบ ตอบให้มันดูดีหน่อย สิบยกกำลังลบสองเมตร อืม ไม่ต้องมีหนึ่งก็ได้ หนึ่งคูณไปก็ได้หนึ่ง ข้อนี้ตอบ ไม่ใช่สิ มันมีลูกบาศก์ข้างหน้าด้วย อืม อยู่ยันเช้า มันมึนแล้ว เดี๋ยวได้เวลานอนแล้ว เรานอนตอนกลางวันทำงานตอนกลางคืน อืม อ่ะ ต่อมา เปลี่ยนให้เป็น ลูกบาศก์เดซิเมตร นี่เดซิเมตร ก็เอาตัวเดิมใช้สูตรตัวเดิม ตัวเดิมของเราคือหนึ่ง คูณสิบยกกำลังลบสอง อันนี้เปลี่ยนเป็นเดซิ ตัวเดิมนะ หารด้วยตัวเปลี่ยน อืม รู้สึกว่ามันแปลกๆ ไม่ใช่แล้ว มันเป็นลูกบาศก์ ลืมไป อืม เอาใหม่ เอาใหม่ ไอเนี่ยผิด คือลูกบาศก์ อืม เอาใหม่ ขอโทษ ขอโทษ ลูกบาศก์มันคือ ซี เอ็ม ยกกำลังสาม อืม เมื่อกี้ทำผิด เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้คูณกำลังสามเข้าไป ไม่ได้ยกกำลังสาม เอาใหม่นะ เอาใหม่ มันจะเช้าแล้วมันเริ่มมึนๆ อืมในหน่วยเมตร ในหน่วยเมตรก็คือหนึ่งคูณกับสิบยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามโอเคเหมือนกับอ่าเหมือนกับตารางเซนตารางเซนเรายกกำลังสองใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์ต้องยกกำลังสาม โอ้โห น้องทางบ้านกำลังโวยวายอยู่ว่าจดไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้กันได้ ก็จะกลายเป็น หนึ่งคูณกับ อืมสิบยกกำลังลบสองคูณกับยกกำลังสามใช่ป่ะหน่วยก็เป็นรบม อืมแล้วก็กลายเป็น ลบสามคูณกับ ลบสองก็เป็นลบหก ลูกบาศก์ เมตรอ่ะอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องแน่นอน อืม อันนี้ไม่เอานะไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ต่อมาเป็นเดซิ เดซิก็ใช้สูตร ตัวเดิม ตัวเดิมคือหนึ่งคูณกับ สิบยกกำลังลบหกไปเลย นี่เอานี้คูณเข้าไปก็กลายเป็นสิบยกกำลังลบหก และเดซิเดซิคือ สิบยกกำลัง ลบหนึ่ง อ่าสิบยกกำลังลบหนึ่ง แล้วมันต้องยกกำลังสามแล้วก็คูณเข้าไปสามตัว อืมแล้วค่าที่ได้ก็จะออกเป็น สิบยกกำลังลบหกคูณกับสิบยกกำลังอันนี้รวมกันเป็นสิบยกกำลังลบสามลบสามย้ายขึ้นไปข้างบนกลายเป็นสาม แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ สิบยกกำลังลบสาม อืม รบ เดซิ เมตรนั่นเอง อ่าอันนี้ก็คือคำตอบของเดซิอันนี้ถูกแน่นอนถูกแน่นอนจดเลยเลย ต่อมา เป็น ลูกบาศก์มิลลิเมตร อ่ามิลลิ ทำเหมือนเดิมเอาตัว ตัวเดิมตั้ง หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบหก หารด้วยตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนคือมิลลิ มิลลิคือสิบยกกำลังลบสามใช่ไหม เราก็เอาสิบยกกำลังลบสาม อืมคูณสิบยกกำลังลบสามแล้วก็คูณสิบยกกำลังลบสามอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดก็ได้เป็นสิบยกกำลังลบหก คูณด้วยสิบยกกำลังเก้าไอ้ตัวนี้รวมกันได้ลบเก้าย้ายขึ้นไปก็กลายเป็น เก้า เท่ากับสิบยกกำลังสาม แล้วก็หน่วยก็เปลี่ยนเลยรบ มิลลิเมตรทันที โอเคคราวนี้ก็ได้คำตอบแล้ว น่ะ จดตามได้เลยอันนี้ถูกแน่นอนไม่ผิด อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดเป็นตารางตารางเราจะยกกำลังสองแต่ถ้าเป็น รบเนี่ยลูกบาศก์ ลูกบาศก์คือยกกำลังสาม โอเคนะ ซี เอ็ม กำลังสามคือลูกบาศก์เราจะเห็นได้ในถ้วยอะไรพวกกระปุกน้ำปลาอะไรพวกนี้จะไปปริมาตรความจุห้าร้อยลูกบาศก์เซนติอะไรพวกนั้น อ่ามาดูข้อนี้ข้อสิบ ก็วิดีโอนี้ก็จะคงจะไม่มี ไม่มีอะไรอะไรวะที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ คือคำว่า เอ พี ปรับพื้นฐานคงไม่มีละ หลังจากดูวิดีโอไปมันก็เริ่มเกะกะเกะกะขึ้นเรื่อยๆ ก็เอาออกซะดีกว่ามันจะบังตัวหนังสือน้อง อาจจะทำให้ดูรกหูรกตาบ้างนะ ก็ปล่อยให้มันโล่งๆง่ายกว่า ก็ข้อสิบเขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง คิดเป็นอัตราเร็ว เท่าใดในหน่วยเมตรต่อวินาทีใช่ไหม รถเสียงดังมากเลย อ่ะข้อนี้เขาเปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาที อ่ะมีสูตรให้จำ คือสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีค่าเท่ากับสิบ เมตรต่อวินาทีอันนี้จำไปจนวันตายเลย อืม เดี๋ยวจะมีตอนเรียนอ่ะอาจารย์เขาอาจจะให้ใช้สูตรแบบคูณด้วย อะไรสักอย่างหนึ่งคูณด้วยสามสิบหกส่วนสิบคูณด้วยสิบแปดส่วนห้าอะไรอย่างเงี้ยน่ะก็ จำอย่างนี้ง่ายกว่า เขาบอกว่าอัตราเร็วหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ป่ะเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาจากอันนี้ อ่าหนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ไหม เป็นเท่าไหร่เราเทียบเอา เราอ้างว่าสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับสิบเมตรต่อวินาที ถ้าเกิด ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้าหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นเท่าไหร่เอานี้ขึ้นไปคูณข้างบน สามสิบหก อะไรหารได้เท่าไหร่ สามสิบหก สอง เจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดตัดได้สามก็เท่ากับสามสิบ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อันนี้คือคำตอบ อันนี้คือสิ่งที่ใช้ได้เยอะที่สุดในการคิด พวกเรื่องการเคลื่อนที่แนวราบ เพราะว่า โจทย์มันจะบอกว่ารถยนต์วิ่งด้วยความเร็วเจ็ดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีค่าเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีใช่ป่ะถ้าเขาบอกเจ็ดสิบสองเนี่ยเราก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันเป็น ยี่สิบเมตรต่อวินาทีถ้าบอกหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเป็นสามสิบเมตรต่อวินาที ถ้าเกิดบอกสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ตอบได้เลยว่าเป็นสิบเมตรต่อวินาที อันนี้คือการเทียบ นะ วิธีเทียบก็ง่ายๆคือเราอ้างว่าสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับสิบเมตรต่อวินาที แล้วถ้าเกิดถ้า ถ้าเป็น หนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับอะไรอืมอันนี้อันนี้ก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คูณ บนแล้วก็หารด้วย ไอ้ตัวนี้ ก็จะมีค่ากับสามสิบเมตรต่อวินาทีอันนี้ก็คือคำตอบ ก็จบแล้วการเรียนปรับพื้นฐาน ใน หัวข้อของอ่า prefix prefix คือคำอุปสรรคก็หวังว่า น้องๆที่ขึ้นม สี่ ใหม่หรือว่าคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในการเปลี่ยนหน่วยก็อาจจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ อาจจะมีความเข้าใจในการไปเรื่องต่อไปแล้ว ก็โอเคครับ